อาหูค่ะอาพอหรืออาแบะมาจาก
ของราชราชการ ได้มีการนะคะต้อนรับหรือว่าจากบรมราชกุมารี
แดดให้กับนะคะซึ่งวันนี้ก็ มาร่วมนะคะในพิธี
ในวันนี้
ช่องเคเบิลทีวีชัยภูมินะคะ และช่อง สิบเอ็ด ลึกนะคะเอาแล้วก็
หนังสือ
ทีม นะคะวันนี้ก็มากันเต็มที่เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็
ของเราเป็นอย่างยิ่งทีเดียวค่ะ มาร่วมทำการแข่งขันในปีนี้ถือว่านะคะเป็นปีแรกที่ทางสโมสรนะคะต่างๆให้เกียรติมาร่วม
บนภูเขียว ประธานดำเนินการจัดการจัดมหกรรมการแข่งขันกีฬาเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพัน
กีฬาวอลเลย์บอลประเภทประชาชนทั่วไปชาย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นี้ตลอดมา ดังคำกล่าวที่ว่า ทราบว่ามีระดับ ที่มีทั้งนักกีฬาแพ้ชนะรุอภัย และบรรลุวัตถุประสงค์ของการจัดงานทุกประการ
ค่ะ นะคะฉะนั้นเราจึงต้องหาสถานที่ที่ปลอดโปร่งนะคะในการปล่อยผ้าแพรลูกโป่งของเรา
ปล่อยไป ในทางนี้
ค่ะ ต้องใช้สถานที่สักเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่าอากาศร้อนมากทีเดียวเราไม่สามารถที่จะเปิดหลังคาได้นะคะ
เอาละค่ะ ภาษาบ้านเราบอกว่ามีติดถึงอยู่บนนั้นด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะโอ้ย
เนาะ ก็ไปอยู่หมองนั้นเนาะคือว่าอยากไปเนาะ นะคะ อีกสักครู่ค่ะจะต้องมีนะคะกรรมการฝ่ายเทคนิคสักครู่ค่ะก็จะขึ้นไปเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
สงสัยนะคะลูกโป่งไม่อยากไปไกลค่ะอยากอยู่กับเราไปนานๆนะคะ
ค่ะไม่เป็น
ได้แก้เบิดแค่ตัวนี้ตัวเดียวนึงดึงลงมาอันเดียวนี่
ตอนนี้ค่ะ พัด
ดึงลงมาเลยดึงได้เลยนี่
และทราบว่าในทาง
อืม
ทีมนางงามนะคะสำหรับที่พักนักกีฬานะคะรอรับได้ที่ห้าทีมด้วยกันอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลภูเขียว
ฮะ แมนตัวขาวเกี่ยวอยู่เข้าใจอยู่ก็ดึงดึงดึงเสาลงล่มล่มเสาลงมาไง เออ
นะคะขบวนนางรำของเราได้มาถึงแล้วนะคะกรุณา
มอบ พ่อเมืองภูเขียวคนใหม่ของเรานะคะท่านสุรพงษ์แก้วปานนะคะนายอำเภอภูเขียวค่ะ
เมื่อวันนี้นะคะก็มีพิธีต้อนรับท่านอย่างเป็นทางการที่หอประชุมอำเภอภูเขียวของเราก็สมาค่ะ
มันได้อยู่เสื้อนี่นะ มันไม่ได้ผูกอย่างนี้ แต่ผูกเบาผูกเฮ็ดเก่าแหละ
ค่ะ ไม่รู้นะคะเทศบาลภูเขียวของเรา
ระวังระวังระวังอู้ถ้าแบบนี้อันตราย
ส่วนทีมฝ่ายเทคนิคของเราค่ะดำเนินการนะคะที่จะนำป้ายผ้าแพรลูกโป่งขึ้นไปให้ได้นะคะตอนนี้
ไม่ใช่ว่า automatic ขนาดนั้น
ใช่ค่ะเป็นโอ automatic ระบบมือนะคะ
ค่ะมือที่ห้านะคะ นี่นะคะก็ขอเชิญนะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ชมการแสดงพี่น้องชุมชนในเขตเทศบาลตำบลภูเขียว
แล้วนะคะ ในช่วงนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงนะคะจากชุมชนที่ ห้า และ หก ค่ะ